ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ค่ะ อีกหนึ่งคำถามนะคะที่ผู้ปกครองนะคะถามกันเข้ามาเยอะมากก็คือ น้องเรียนว่ายน้ำกี่คอกี่ครั้ง กี่คอร์สถึงจะว่ายได้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังจากปากครูผู้สอนกันเลยนะคะ
โอเค ไปเลยค่ะ
ค่ะก็เอ่อเรียนว่ายน้ำกี่ครั้งกี่คอร์สใช่ไหมคะถึงจะเป็นก็คืออยู่ที่น้องด้วยนะคะว่าเวลาเอ่อเรียนนะคะ <laughs> เวลาเรียนอ่ะคือเอ่อน้องมีทักษะมาบ้างหรือเปล่าน้องกลัวน้ำไหม เอ่อ ก็คือมันมันแล้วมันแล้วแต่คนจริงๆค่ะว่าเอ่อ ว่ากี่ครั้งกี่คอร์สถึงจะเป็น ต้องต้อง
ถ้าจะให้ดีต้องประมาณ
อ่าถ้าถ้า
ประมาณกี่คอร์สคะครู
ถ้าจะให้แบบชัวร์ๆเลยว่าเป็นก็น่าจะสามสี่ถึงห้าคอร์สอะค่ะแล้วแต่อายุอายุน้องอ่ะน้องด้วยอะค่ะ
สาม สามสี่สามสี่ห้าคอร์สนี่คือยังไงก็ต้องได้อะค่ะใช่ไหมคะครู
อ่าใช่ใช่ค่ะยังไงก็ต้องได้
ถ้าไม่ได้ก็คือ ต้องไปที่ครูแล้วค่ะถ้างั้นนะคะ
<laughs> ใช่ใช่ต้องเรียนที่ครู เอาไปต่อต่อพี่
ครูต้องพิจารณาตัวเองเหรอคะ
ใช่ค่ะครูต้องพิจารณาตัวเองนะคะจากประสบการณ์ที่ครูจุ๊บสอนมาก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะประมาณนี้
อย่างน้อยสามคอร์สขึ้นไปเนี่ยน้องต้องดีขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะมันอยู่ที่ช่วงอายุของน้องด้วย
ใช่ค่ะขึ้นครูสรุปก็คือครูจุ๊บบอกว่าขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ของน้องหรือขึ้นอยู่กับตัวของน้องเองสภาพแวดล้อมอันนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นที่ตัวผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีส่วนก็ก็มีส่วนนะคะสำหรับเด็กที่ยังเล็กหรือเด็กที่ยังแบบ
ใช่
เราอยากจะส่งเสริมเขาเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเรียนว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอบเป๊ะๆชัวร์ๆครูก็ไม่สามารถฟันธงได้นะคะว่าสามคอร์สว่ายได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือยังไงเกินสามคอร์สขึ้นไปน้องต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ใช่
มาเรียนกันค่ะ ยังไงต้องมาเรียนดูก่อนนะคะถ้าไม่มาเรียนเราก็ไม่รู้นะคะว่ากี่คอร์ส ช่วยกันนับค่ะ
ใช่ค่ะอย่าลืมมาเรียนด้วยนะคะ
มาเรียนครูจุ๊บนะคะ จุ๊บจุ๊บ
เอาขอท่าขอท่าที่แบบมันเป็นแบบอ่ะเขาเรียกอะไรนะ เป็นของตัวเองนะคะ specific ของตัวเองนะคะ
ไม่มีไม่เอาอ่ะเขิน
จากนะจุ๊บจุ๊บค่ะ
ไม่เอา
ไปแล้วนะคะ
ค่ะไปเถอะค่ะ
ไม่ได้